สวัสดีค่ะเพื่อน วันนี้ทำโจ๊กค่ะเพื่อน หมูเด้งเราก็ทำเองนะคะ ง่ายๆค่ะ Saranya ทำเยอะค่ะวันนี้ก็ ค่อยๆทำไปนะคะเพื่อน น้ำนี้ให้เดือดนะคะ แล้วก็ Saranya ก็จะทยอยปั้นใส่ก้อนเล็กๆค่ะเพื่อน อันนี้ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ขอบคุณกำลังใจที่เข้ามารับชมค่ะ วันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตที่อยู่ในออสเตรเลียนะคะเพื่อน เป็นแม่บ้านค่ะ เราเกษียณแล้วเราก็อยู่บ้านทำกับข้าวอะไรพวกนี้นะคะ นานๆก็ไปเที่ยวทีนึงก็เป็นวิถีชีวิตหลังวัยเกษียณค่ะ โจ๊กนี่เราจะทำเยอะนะคะ อันนี้ Saranya ทำเยอะนะคะ เพราะว่า เราอยู่ที่นี่เราไม่ค่อยมี ไม่มีที่ขายกันเพื่อน ยิ่งโจ๊กนี่นะไม่ต้องคิดถึงว่าใครเขาจะทำขายเนาะ เพราะว่าคนที่นี่เขาก็ไม่ทานกัน แต่คนไทยเรานะอายุมากขึ้นเราก็ทานโจ๊กกันนะคะเพื่อน ส่วนมาก Saranya ก็ทำเยอะเลยค่ะเพื่อน อันนี้ทำหมูครึ่งโลนะคะ หมูเด้งก็ง่ายๆค่ะ Saranya ก็ใส่ ผงไก่น้ำมันหอยซีอิ๊วขาวแล้วก็อย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่นั่นนิดหน่อยค่ะ ใส่ น้ำมันงา น้ำมันงาแล้วก็พริกไทยนิดหน่อยนะคะตำใส่กระเทียมสัก3กลีบค่ะ ก็เป็นสูตรบ้านๆนะคะเพื่อน ก็ มาแบ่งปันวิถีชีวิตอยู่ในต่างแดนค่ะ Saranya ก็ทำไว้ หม้อใหญ่เลย ก็ข้าวนี่ก็จะต้มประมาณสัก ข้าวที่ต้มประมาณสัก6ถ้วยนะคะเพื่อน อันนี้ข้าว Saranya ต้มไปแล้วนะคะ นี่นะคะ ข้าวต้ม Saranya นะคะ ต้มไว้6ถ้วย ก็ เราก็บดปกติแล้วค่ะ ใครจะชอบบดเล็กบดน้อยก็แล้วแต่ แต่บางทีก็ใช้เครื่องได้นะคะ บางคนก็ใช้เครื่อง แต่ Saranya ก็บดมือเอาค่ะ เอาเครื่องบด บดมันฝรั่งนะบดเอาค่ะเพื่อนง่ายๆนะคะ ทำไว้เยอะเลยค่ะ กินแค่2เสิร์ฟเองนะคะ แต่ Saranya ทำประมาณ10เสิร์ฟค่ะเพื่อนๆ10เสิร์ฟแล้วก็เข้าตู้แช่นะคะทำทุกอย่างใส่เข้าไปเลยเข้าตู้แช่เลยค่ะ เวลาเราจะทานเราค่อยมาลวกไข่ใส่เอา ก็บางทีเพื่อนไม่สบายหรืออะไรพวกนี้นะคะ บางทีคนไทยเราเนาะ Saranya ไปเยี่ยมเพื่อน Saranya เอาโจ๊กไปเยี่ยมค่ะ อันนี้ก็เป็นวิถีชีวิตอีกแบบหนึ่งนะคะเพื่อน เป็นอะไรที่เพื่อนดีใจค่ะเพื่อน การที่เราอยู่ต่างแดนนี่นะคะ เรามีเพื่อนเอาโจ๊กมาให้ทาน เวลาเราไม่สบายนี่ โอ้ย ยิ่งกว่าอะไรทั้งหมดค่ะ ดีใจค่ะ Saranya ก็เพิ่งจะมาพบหลังๆนี่นะคะ ก่อนหน้านี้ไม่เคยทำค่ะ มาอยู่นี่เกือบ20 ปีนะคะ Saranya มาอยู่20 ปีค่ะ ปีนี้แล้วก็ ไม่เคยทำค่ะ เพิ่งมาทำหลังๆนี่เองค่ะว่า เพราะว่า Saranya ก็ไปเที่ยวบ่อยนะคะ เวลาเราไปเที่ยวเราก็ไปอะไรพวกเนี้ย เราก็ไม่มีเวลาเราก็ตื่นเช้ามากินกาแฟแล้วก็ไปแล้วก็ส่วนมากก็ได้กินแต่ แซนด์วิชอะไรพวกนี้ แต่ถ้าเรามีโจ๊กที่อยู่ในตู้แช่นะคะ ปกติตามโรงแรมนี่เขาจะมีไมโครเวฟให้เราอยู่แล้วค่ะเพื่อนถึงเราไม่พักบังกะโลนะคะ เราก็มีไมโครเวฟแต่เวลาเราไปเที่ยวจริงๆ เราก็ไม่อยากทำงานทำกับข้าวหรอกค่ะเพื่อนๆบางทีถ้ามีที่ขายได้เราก็ซื้อนะคะ แต่บางทีเราก็อยากซื้อ เราก็อยากกินอาหารเราเนาะโจ๊กนี่จะเป็นอะไรที่ Saranya ต้องมีติดบ้านเลยนะคะเพื่อนก็เป็นวิถีชีวิตให้เพื่อนๆรับชมนะคะ เพื่อนคนไทยที่อยู่เมืองไทยก็อยากได้อยากลองทำเป็นไอเดียนะคะ เพื่อนเราซื้อเขากินก็ได้ค่ะเราไม่ได้เดือดร้อนค่ะ แต่เรามีเวลา Saranya ก็ทำเพราะว่าเราเกษียณอายุแล้วนะคะ เราก็ไม่ค่อยได้มีอะไรทำเท่าไหร่วันวันหนึ่งนะคะ ก็ถ้าไม่ได้ไปเที่ยว Saranya ก็ทำกับข้าวไว้อย่างนี้แหละค่ะทำไว้เยอะเลยค่ะ บางวันธรรมดาเราก็ทำอย่างอื่นได้ไปถ่ายวิดีโอ เพราะว่า Saranya เป็น creator นะคะ ก็รู้สึกว่าเราเริ่มที่จะมีงานเยอะค่ะ ก็สนุกกับงานนะคะเพื่อนก็มันเป็นอะไรที่เรามีความรู้สึกว่ามันลงตัวนะคะ มันสมองเราก็ดีไม่เป็นสมองเสื่อม <laughs> สุดยอดค่ะเดี๋ยวคนนี้ไปด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่คนข้าวนะคะ ข้าวมันจะติดก้นมันไหม้ก้นกันเพื่อน Saranya เป็นคลิปยาวนะคะ ก็ให้เพื่อนๆรับชมนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เยอะมากเลย เนื้อนี่ใส่เยอะนะคะ เนื้ออันนี้ครึ่งโลนะคะ Saranya ทำครึ่งโล แล้วก็เวลาเราทำหมูเด้งเนี่ย Saranya จะเติมน้ำนิดนึง แต่ถ้าใครมีน้ำแข็งก็ใส่น้ำแข็งได้นะคะ ใส่พอประมาณ เพื่อที่จะให้น้ำแข็งของเราไม่เพื่อที่ให้หมูของเราไม่แข็งจนเกินไปนะคะ หมูเด้งเราก็จะออกมาอร่อยค่ะเพื่อนนะคะเห็นไหมคะใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ จะได้ต่อเลยนะคะ มันสบายค่ะเพื่อนๆถ้าเราใส่ถุงมือมันสบายกว่าเยอะเลย แต่เวลาใส่ถุงมือแล้วถอดแล้ว Saranya ใส่เข้าไปยากค่ะเพื่อนๆก็อยากให้มันเสร็จตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะได้ต่ออย่างอื่น ก็ดีใจค่ะ Saranya ดีใจได้ถ่ายทอดวิถีชีวิตการเป็นอยู่ในต่างแดนนะคะ อันนี้ก็จะเวลา Saranya ไปเที่ยวไปตกปลาไปตกกุ้งไปชายทะเลอะไรพวกเนี้ย บางทีเราก็ค้างคืนนะคะค้างคืนก็มีที่อุ่น โจ๊กบางทีถ้าเราไม่มีไมโครเวฟ Saranya ก็อุ่นไฟแก๊สได้นะคะก็มีแก๊สเราก็มีแก๊สแบบแก๊สเราเรียกแก๊สบาร์บีคิวเนาะปิกนิกเรานะคะ เวลาเราไปไหนเราก็มีแก๊สปิกนิกด้วยนะคะเพื่อน ปกติแฟน Saranya เขาก็มีแก๊สที่จะทำกาแฟค่ะต้มน้ำทำกาแฟอะไรพวกนี้ Saranya ถ้าหิวอยากอุ่นเช้าๆอยากอุ่นโจ๊กอะไรพวกนี้ก็ได้อุ่นนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เสร็จแล้วนะคะขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ก็ชมวิถีชีวิตของคนอยู่ต่างแดนกัน อันนี้ผัก Saranya ก็เตรียมก็มีขิงซอยมีต้นหอมนะคะ เตรียมไว้เลยค่ะต้นหอมผักชี เดี๋ยวขยับมาทางนี้นะคะขยับนิดนึงอันนี้ก็เป็นหม้อโจ๊ก Saranya ตอนนี้ Saranya ก็เร่งไฟก่อนหน้านี้ไฟอ่อนก่อนนะคะเพื่อน ไฟอ่อน หม้อซุปก็จะแยกต่างหากค่ะเราจะต้มหมูให้สุกก่อนนิดนึง หมูสุกแล้ว Saranya ถึงจะเริ่มเอาใส่นะคะ จะได้คนเข้าไปเลยค่ะ ผงไก่ Saranya ใช้ทั้งหมด4ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนเสร็จเพราะว่าทำเยอะค่ะหม้อใหญ่เห็นไหมคะ ผงไก่นี่4ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คนไปเรื่อยเลยให้ ข้าวเรามัน ลงตัวร้อนหน่อยนะคะเมื่อคืน Saranya ทำข้าวไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนี้ค่ะต้องอุ่นข้าวให้อุ่นขึ้นมานิดนึงข้าวยังไม่อุ่นนะคะ ก็ใช้ไม้พายเอาค่ะเพื่อนจะได้ไม่ติดก้นค่ะ ง่ายๆนะคะ ข้าวเยอะมากเลยค่ะ ส่วนมาก Saranya จะทำให้มันค่อนข้างที่จะ ไม่ข้นเข้มข้นนะคะ ไม่ใส่น้ำเยอะ เวลาเราเก็บเข้าตู้แช่เรา มันจะได้ไม่เปลืองเนื้อที่ค่ะเราจะกินเราเติมน้ำได้นะคะเติมน้ำซุปได้ เป็นอะไรที่ง่ายๆนะคะ สดใสค่ะ ขอบคุณกำลังใจนะคะ Saranya ก็ เห็นหน้าเนาะ Saranya ก็เอาความเป็นอยู่มาให้เพื่อนๆรับชม เพื่อนบางท่านที่อยู่ต่างแดนแล้วนะคะก็ลองทำดูนะคะมันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ได้ค่ะเพื่อน แรกๆเพื่อนก็ไม่เข้าใจว่าเราเอาโจ๊กมาให้หลังๆมานี่นะ Saranya ได้ชื่อว่าเวลาไปเยี่ยมเพื่อนเอาโจ๊กไปให้เขาดีใจค่ะเพื่อน ดีใจมากค่ะ ก็เป็นอะไรที่สดใสนะคะ หมูเด้งเราก็เกือบจะได้แล้วหมูเด้งนี่แยกนะคะเพื่อน Saranya ทำแยก ต้มหมูเด้งแยกเลยค่ะ เดี๋ยวชิมนิดนึงอร่อยหรือยัง รสเข้มข้นมาก อร่อยค่ะเพื่อน อยู่เมืองนอกเหมือนกับเราทำขายนะคะไม่ได้ขายนะคะเพื่อน ก็ทำไว้ทานค่ะ โจ๊กนี่เป็นอะไรที่ไม่เคยว่าไม่พอกินนะคะเพื่อนแฟน Saranya ชอบแรกๆไม่ค่อยทานค่ะแรกๆเขาไม่ทานเท่าไหร่เขา คนต่างชาติเขาไม่เคยกินอาหารแบบบ้านเราเนาะซุปของเขาก็เป็นซุปผักก็ต้มผักแล้วก็ไปเครื่องปั่นอะไรประมาณนั้นน่ะของเรามีเนื้อมีหมูมีอะไรด้วยเขาบอกว่ามันเยอะไปเขากินขนมปัง ขอโทษนะคะ คุยเพลินไปหน่อย เริ่มได้แล้วนะคะ Saranya ก็จะตักหมูใส่ค่ะ หมูเราก็เริ่มได้แล้วนะคะ เห็นไหมคะ ตักทั้งน้ำซุปเลยค่ะเพื่อน หมูนี่ครึ่งโลนะคะเพื่อน เยอะมากค่ะ อยู่ที่ไหนก็เริ่มเราก็เริ่มที่จะคิดถึง คุณภาพอาหารนะคะเพื่อนแม้แต่อยู่คนไทยเราด้วยกันก็ต้องเริ่มคิดค่ะเพื่อน อะไรก็แพงหมดค่ะช่วงนี้นะคะ Saranya ว่านะอะไรก็แพงหมดเราต้องหาวิธีการทำของเรานะเอาที่เราสบายใจนะคะเพื่อนจะซื้อทานได้ก็ซื้อค่ะแต่เราทำเองเราก็ควบคุมหลายๆอย่างได้นะคะอย่างพวก เราไม่ใส่ผงชูรสไม่อะไรพวกนี้นะคะมันก็ดีค่ะเพื่อนดีกับสุขภาพเราแต่วันไหนเราไม่ว่างจริงเราก็ไปทานนอกบ้านได้นะคะเพื่อนไม่เป็นปัญหาอะไร อย่าง Saranya กลับเมืองไทยนี่ Saranya ก็ไม่ทำเหมือนกัน นะเพราะว่าเราไปเที่ยวแต่ถ้าอยู่ที่นี่เราอยู่เป็นชีวิตประจำวันค่าใช้จ่ายมันก็แพงค่ะเพื่อน Saranya ว่าถ้าเรา พอทำได้เราก็ทำเลย นะคะ ก็เป็นหม้อใหญ่ไหมเต็มนะคะเพื่อน เห็นนะคะหม้อใหญ่มากเลยนะคะ Saranya ก็คอยคนให้ ไม่ให้ติดก้นค่ะรอเขาเดือดอีกนิดนึงก็ได้ละ ก็ค่อนข้างที่จะ น้ำจะเยอะอยู่นะคะ Saranya ก็ใส่น้ำเข้าไปเลยค่ะ ชอบค่ะ อันนี้เป็นน้ำซุปเรานะคะ เราจะชิมนิดนึง เราใส่ข้าว6ถ้วยนะคะเพื่อนเยอะเหมือนกันนะคะ จัดจ้านเลย ใส่เข้าไปเลยค่ะ น้ำซุปเสียดายค่ะเพื่อน ใส่ไข่ค่ะ ใส่ไข่2ฟองนะคะเพื่อนคนละ1ฟอง โจ๊กใส่ไข่ค่ะ อันนี้ไข่ของเราก็ จากหลังบ้านนะคะ Saranya มีแม่ไก่ออกไข่วันละฟองให้นะคะ เปลือกหล่นลงไปค่ะ ก็รอให้เดือดนิดนึงก็ได้ค่ะเพื่อน คลิปยาวนะคะ ก็ให้เพื่อนรับชมวิถีชีวิตอยู่ของ Saranya ก็ประมาณนี้แหละค่ะ ทำไว้เยอะเลยเราก็กินแค่2ถ้วยค่ะ ต้องน้ำต้องเดือดผุดๆนะคะเพื่อนเพราะว่าเราลวกไข่ไปด้วย มันก็คุ้มค่ะเพื่อนๆถ้าเราไปอย่างซุปปกติเราไปกินข้าวนอกบ้านนี่นะคะเพื่อนๆเช้าๆนี่ซุปกับขนมปังเฉยๆนี่ก็25 ดอลนะคะเพื่อน แพงมาก อันนี้เราก็แค่ซุปเนาะเราก็ยังไม่อร่อยเท่าโจ๊กเรานะคะเพื่อน Saranya ว่านะ โจ๊กเรารับประกันอร่อยกว่าเยอะ น่าทานไหมคะ หมูเด้ง Saranya ก็ทำแยก แล้วก็ต้องปล่อยให้เย็นก่อนนะคะก่อนที่ Saranya จะ ทำให้เย็นก่อนที่ Saranya จะเข้าตู้แช่นะคะ ต้องปล่อยให้เย็น บ่ายๆมา Saranya ก็เริ่มแพ็คเก็บค่ะเพื่อน ก็เป็นอาหาร เพราะว่าช่วงหน้าตกปลานี่เราต้องไปนะคะ หน้าหนาวเราไปยากค่ะ มันหนาว หน้าตกปลานี่เราตกแล้วก็เก็บเข้าตู้แช่นะคะก็เป็นวิถีชีวิตอีกอันหนึ่งนะคะ Saranya ก็จะเอามาแชร์กับเพื่อนๆรอบต่อไปนะคะเพื่อนวันนี้ก็เป็นช่วงทำอาหารค่ะ วิถีชีวิตเราก็ประมาณนี้ค่ะเพื่อนเริ่มแล้วเริ่มเดือดแล้ว แต่ต้องหมั่นคนค่ะเพื่อนเพราะว่ามันจะไหม้ก้นค่ะ ข้าวที่จะไหม้ก้นง่ายนะคะ เพราะว่าเป็นข้าวที่เราบดละเอียดค่ะเพื่อน โดนความร้อนแล้วมันไหม้ก้นแล้วกลิ่นมันจะขึ้นมาค่ะเพื่อน ก็หมั่นคนกันแล้วกันเนาะ ขอบคุณกำลังใจเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็ที่เข้ามารับชม Saranya ก็ เริ่มที่จะทำช่อง YouTube นะคะ Saranya ก็คิดว่า มาแชร์วิถีชีวิตของการเป็นอยู่ที่ออสเตรเลียนะคะ ก็อย่างที่เล่าให้ฟังนะคะ เราทำโจ๊กเราทำเยอะไว้เลยค่ะเพื่อน ทำไว้แล้วก็เอาไว้เป็นของขวัญที่นี่ไม่ค่อยมีนะคะ เวลาไปหาเพื่อนซื้อผลมงละไม้เราไม่ค่อยได้ทำค่ะ ส่วนมากเราจะเป็นอาหารไทย ของหวานอะไรพวกนี้นะคะบางทีของหวานเราทำก็ต้องทำเยอะค่ะ เราไม่ได้ทำบ่อย แล้วก็ไม่ได้ทานบ่อยด้วยก็เข้าตู้แช่ไว้ทานนะคะ ก็ Saranya ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ก็จะไปขออนุญาตไปทานโจ๊กค่ะ <laughs> ขอบคุณกำลังใจจากเพื่อนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะเพื่อนที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ